อาทิตย์ไหนนะหรือใครถามผมนะว่าที่ญี่ปุ่นเขาเล่นของกันไหมเขามีความเชื่อเรื่องวิญญาณกันไหมหรืออะไรกันไหมเงี้ยเนี่ยเรื่องเนี้ยผมไปหามาแล้วกันแล้วก็มันเป็นเหมือนการยืนยันได้เลยว่าญี่ปุ่นเรื่องไสยศาสตร์ก็ไม่เบาคือเรื่องเนี้ยชื่อเรื่องว่าผู้ใช้ตุ๊กตา ตัวผู้เล่าเขาเกริ่นก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ได้ยินมาจากแม่เขาแม่ของตัวผู้เล่านะเกี่ยวกับยายทวดคือแม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับยายทวดอีกทีหนึ่งคือเรื่องเนี้ยมันมีหลายประเด็นเลยที่ตัวผู้เล่าของเขานำมาแชร์มันมีหลายประเด็นเลยที่ตัวเขาไม่เข้าใจแล้วเขาอยากให้หลายๆคนได้รับรู้เรื่องนี้แล้วมาแชร์กับเขาทีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เขาเลยนำมาเล่า คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างที่บอกนะเป็นเกี่ยวยายทวดซึ่งคนที่รู้เรื่องเนี้ยมันมีเพียงแค่ยายตัวแม่แล้วก็ตัวผู้เล่าเขาก็เลยไม่สามารถขอความเห็นจากใครได้เลยเขาเลยตัดสินใจส่งเรื่องเนี้ยไปให้รายการวิทยุรายการหนึ่งละกันคือถ้าบ้านเราก็คือ The Ghost Radio เหมือนโทรไปเล่าให้พี่แจ็คฟังอะไรเงี้ยคุณแม่เขาว่าเล่าให้ฟังว่ายายทวดเขาเป็นผู้ใช้ตุ๊กตาหรือเรียกว่านินเกียวซึไคอารมณ์ประมาณคนทรงแบบชาแมนคิงมันก็คือเขาเรียกอะไรถ้าชาแมนคิงก็คือโอเวอร์โซใส่ตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะ คือยายทวดของตัวผู้เล่าเนี่ยเขาเป็นคนอยู่ในภูเขาลึกในภูมิภาคชิโกกุคุณยายทวดเขามีอาชีพเป็นสื่อเป็นร่างทรงอะไรเงี้ยคนจะเรียกกันว่าโอกามิยะหรือร่างทรงอะไรหรือเขาเรียกสื่อมันคือสื่อคือสื่อกลางอะไรเงี้ยเป็นคนที่ใช้การหยั่งรู้อนาคตเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆจะเป็นการทำนายอนาคตด้วยลักษณะแบบคำพูดออกมาจากปากเลยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แบบว่าเขียนใส่กระดาษหรือทำนายทายทักหรืออะไรแต่เป็นการพูดออกมาดื้อๆเลย โดยคุณยายทวดบอกว่าคำพูดทั้งหมดที่แกพูดออกมามันเป็นคำพูดของตุ๊กตาคือตุ๊กตาจะพูดเป็นภาษาเหมือนภาษาเทพภาษาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่จะมีแค่คุณยายทวดเข้าใจและตัวคุณยายทวดก็จะเป็นคนแปลตุ๊กตาเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยคืออาชีพสื่อคือคนทรงคือคนกลางของคุณยายคือตุ๊กตาตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตุ๊กตาที่แบบว่าอารมณ์เหมือนอนาเบลหรืออารมณ์อะไรแบบตุ๊กตาแบบตุ๊กตาจริงจังอย่างนั้นมันไม่ใช่นะมันเป็นแค่เอาฟางมามัดรวมกันให้เป็นตุ๊กตาแค่นั้นแหละมัดให้มันเป็นรูปร่างคนซึ่งหุ่นฟางตัวเนี้ยมันไม่ได้มีการจดบันทึกหรือบอกกล่าวนะว่าคุณยายทวดไปได้มาจากไหนหรือทำขึ้นมายังไงแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วไอ้ตุ๊กตาเป็นตัวที่มีความสามารถพิเศษหรือตัวคุณยายทวดกันแน่ที่มีความสามารถพิเศษแต่ถ้าจะบอกเป็นเพราะคุณยายทวดมีความสามารถพิเศษไม่ว่าจะยายจะแม่หรือตัวเขาเขาก็ควรจะได้รับพลังมาบ้างนึกออกไหมแต่มันกลับไม่มีการสืบทอดมาเลยจากยายทวดคือหลังจากยายทวดเสียชีวิตไปก็พลังก็หายไปเลยทีนี้เขาเล่าต่อว่า คำทำนายทายทักที่คุณยายทวดบอกมันไม่ได้แบบเหมือนในการ์ตูนเหมือนในมังงะอะไรอย่างนี้นะคือมันเป็นแค่คำทำนายแบบเล็กๆน้อยๆที่ช่วยเหลือคนในละแวกบ้านได้เช่นแบบว่าสมมติผมกระเป๋าตังหายแล้วผมไม่รู้จะหาที่ไหนไม่รู้จะปรึกษาใครละก็ไปหายายทวดนี่แหละแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมเป๋าตังหายไม่รู้ทำยังไงอะไรเงี้ยยายทวดก็จะเหมือนคุยกับตุ๊กตาให้แล้วก็ได้คำตอบว่าลองไปหาที่ตรงนี้สิหรือสุนัขผมหายอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าไปหาตรงนั้นสิตรงนี้สิตรงนู้นสิคือนั่นแหละถ้าที่ฟังมาเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูเป็นเหมือนจะเรียกว่าไงดี18มงกุฎก็ได้จะเรียกเป็นคนมีพลังพิเศษก็ได้คือมันเป็นแค่เรื่องแปลกแบบเล็กๆน้อยๆเหมือนตำนานประจำตระกูลอะไรเงี้ยแต่เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้มีแค่นี้นะถ้ามันมีแค่นี้มันจะไม่น่าสนใจแล้วเขาจะไม่เอามาเล่าต่อเลยย้อนกลับไปวันหนึ่งตอนที่ยายทวดเขานั่งอยู่ที่โต๊ะโคทัสึโต๊ะอุ่นขานะนั่งอยู่กับยายของเขาปัจจุบันยายทวดกับยายนะ สมัยนั้นนะยายเขายังเป็นเด็กอยู่เลยจู่ๆยายทวดก็บอกยายว่าแม่คือยายทวดนะแม่คิดว่าแม่น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานอยู่ดีก็บอกลูกเขาเนี่ยเอางี้ก่ะยายทวดก็บอกกับยายว่ายายทวดเนี่ยจะอยู่ได้อีกไม่นานนะบอกกับตัวยายซึ่งเป็นลูกยายทวดพูดต่อว่าถ้าตัวยายทวดเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรไปก็ตามแต่นะลุงเป็นคนร้ายอ่ะอยู่ดีก็บอกลูกตัวเองงี้ตัวของลูกเขาหรือคุณยายก็แบบลุงตึ๊ดๆนะก็คือเป็นชื่อคนในตระกูลเขานะครับไอ้ลุงตึ๊ดๆคนที่ว่าเนี่ยมันเป็นญาติที่มาขออาศัยยายอยู่ในบ้านก็ทำการปลูกบ้านอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันอยู่อะไรเนี้ยแล้วตัวไอ้ลุงคนเนี้ยทุกคนดูออกว่าอิจฉาในความสามารถพิเศษของยายทวดบางครั้งก็จะชอบมาพูดเหมือนแบบพูดลอยๆกึ่งๆหยอกกึ่งๆเอาจริงก็แบบอยากได้หุ่นฟางตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยและหลังจากที่ยายทวดพูดไม่กี่วันก็เกิดขึ้นจริงๆคือยายทวดเสียชีวิตโดยยายมาพบว่ายายทวดนอนคว่ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำบริเวณบ้านแล้วหุ่นฟางตัวที่เป็นเหมือนสื่อของยายทวดก็หายไปเลยหายแบบหายไปดื้อๆเลยคือหายังไงก็หาไม่เจอและด้วยความที่ตัวคุณยายก็ยังเด็กเด็กมากทำอะไรไม่ถูกไม่ว่าจะแบบเล่าให้ใครฟังก็คงไม่มีใครเชื่อหรือจะไปจับคุณลุงเองก็ไม่มีหลักฐานแล้วคงสู้แรงลุงไม่ได้ก็ตัดสินใจทำได้แต่นั่งร้องไห้จนมันหมดวันไปแต่ในวันถัดมาไอ้ลุงตึ๊ดๆเนี่ยที่คุณยายทวดบอกว่าจะเป็นคนร้ายอ่ะก็ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่บ้านยายทวดเว้ยในสภาพเดียวกันเลยก็คือนอนคว่ำอยู่ในสระน้ำเหมือนกันคือทุกคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับลุงอ่ะทำไมถึงเสียชีวิตในสภาพเดียวกับยายทวดเลยทุกคนก็เลยพุ่งเป้าไปว่าหรือลุงอ่ะจะเป็นคนร้ายแล้วหุ่นฟางต้องอยู่ที่บ้านลุงแน่ๆทุกคนก็เลยทำการบุกไปค้นบ้านลุงเว้ยแต่กลับกลายเป็นว่าก็ไม่เจอไอ้ตุ๊กตาหุ่นฟางตัวเนี้ยหายสาบสูญไปเลยจริงๆจนกระทั่งตัดภาพมาปัจจุบันก็ยังคงไม่มีใครรู้นะว่าหุ่นฟางตัวเนี้ยอยู่ที่ไหนแล้วหายไปได้ยังไงหรือสรุปแล้วจริงๆแล้วว่ายายทวดถูกลุงไอ้ลุงตึ๊ดๆเนี่ยฆ่าจริงหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครรู้และทำไมไอ้ลุงตึ๊ดๆเนี่ยดันมาเสียชีวิตในสภาพเดียวกันอีกแล้วหุ่นฟางตัวนั้นไปไหนก็ยังคงไม่มีคำตอบอย่างที่บอกเนาะจนสุดท้ายเนี่ยคือสิ่งที่ตัวผู้เล่าเขาได้นำไปเล่าให้รายการวิทยุรายการหนึ่งฟังเพื่อที่ว่า จะไขปริศนาทั้งหมดนี้ว่ายายทวดอ่ะแกมีพลังจริงๆหรือหุ่นฟางบอกว่าเนี่ยยายทวดจะโดนลุงฆ่านะหรือยายทวดแกมีพลังอย่างรู้อนาคตอยู่แล้วก็เลยได้รับรู้ว่าตัวเองจะตายก็เลยได้บอกลูกตัวเองว่าไอ้ลุงเนี่ยจะเป็นฆาตกรอันนี้คือคำถามแรกๆที่ตัวผู้เล่าเขามีนะคำถามที่3คือแล้วหุ่นฟางหายไปไหนถ้าหุ่นฟางเป็นหุ่นที่มีพลังจริงทำไมลุงถึงไม่รอดทั้งที่เดาอนาคตได้อะไรอย่างนี้ทีนี้จากเล่าทั้งหมดให้คนในรายการวิทยุฟังมันก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมาเนาะว่าจริงๆแล้วหุ่นฟางอาจจะเป็นต้นตอของคำทำนายทั้งหมดก็ได้ก็คือพลังอาจจะอยู่ในหุ่นฟางแต่มันอาจจะมีการทำสัญญาตกลงกันไว้ระหว่างผู้ใช้หุ่นฟางกับตัวหุ่นฟางเองมันก็เลยกลายเป็นว่าใครได้ไปก็ใช้พลังไม่ได้ก็จะมีแค่ยายทวดเนี่ยที่ใช้พลังได้เพราะว่าเหมือนทำสัญญากันไว้แล้วอะไรเงี้ยอย่างที่สองก็คือไม่ใช่ตุ๊กตาหรอกที่มีพลังยายทวดด้วยแหละคนที่มีพลังพิเศษแต่ว่าใช้หุ่นฟางขึ้นมาเพื่อการแสดงเฉยๆเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนตัวหลอกล่อเพื่อจะซ่อนว่าความสามารถอยู่ที่ตัวเองนะอะไรเงี้ยหลอกให้คนอื่นหลอกให้ทุกคนเข้าใจว่าหุ่นฟางนี่แหละเป็นเจ้าของความสามารถแต่จริงๆแล้วอยู่ที่ยายทวดนี่แหละหรือไม่ได้หลอกแต่หุ่นฟางอ่ะเป็นสื่อเพื่อเสริมความสามารถในการทำนายทายทักของตัวเองคือใช้หุ่นฟางเป็นเหมือนอาวุธประมาณนั้นและทีเนี้ยก็เลยลงความเห็นกันว่าที่ลุงเสียชีวิตหรือเหตุการณ์แบบการเสียชีวิตแปลกๆที่มันเกิดขึ้นเหมือนกัน2คนอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดจากไอ้หุ่นฟางนี่แหละคือหุ่นฟางอ่ะมันไม่ใช่หุ่นฟางธรรมดามันคือหุ่นฟางต้องคำสาปที่ผ่านการทำพิธีมาแล้วมันถึงมีพลังใช่ไหมแล้วพิธีที่ทำมามันอาจจะพ่วงสัญญาด้วยว่าหากมีการเปลี่ยนผู้ใช้หรือเจ้าของคนเก่าตายอะไรเงี้ยคำสาปอาจจะคืนสนองกลับไปที่คนทำสัญญาคนใหม่หรืออาจจะแบบด้วยความที่สัญญามันมีอยู่แล้วอะแต่ไอ้ลุงดันไปฉีกสัญญาเขาด้วยการฆ่าเจ้าของสัญญาเก่าแล้วมาทำสัญญาใหม่กับตัวหุ่นฟางเองอะไรเงี้ยแต่หุ่นฟางไม่เอาด้วยก็เลยจบที่หุ่นฟางเนี่ยแหละเป็นคนทำให้ลุงเสียชีวิตเข้าใจปะคือเหมือนหุ่นฟางมันก็เลือกนายมันก็เลยจบที่หุ่นฟางหายไปด้วยตัวเองเหมือนว่านายตัวเองตายแล้วอะและนายใหม่ก็ไม่ชอบก็เลยฆ่านายใหม่ทิ้งซะแล้วก็ทำการสลายตัวเองหายไปหรือหนีหายไปหรือจริงๆคุณลุงอาจจะขายหุ่นฟางไปแล้วก็ไม่รู้แต่เนี่ยคือทั้งหมดที่ตัวของผู้ดำเนินรายการวิทยุวิเคราะห์ออกมาเป็นคำตอบให้ตัวผู้เล่าเนาะและระหว่างที่กำลังวิเคราะห์กันเนี่ยตัวของผู้ดำเนินรายการเขาก็ได้เหมือนแอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผู้เล่าเนาะว่าเคยไปบ้านยายทวดไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาก็บอกเขาไม่เคยจะไปหาหลักฐานเพิ่มก็ไม่ได้เพราะตอนนี้บ้านโดนรื้อไปแล้วแล้วที่สำคัญเลยเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะสายเลือดหรือเพราะอะไรตัวเขาอะมีความผูกพันกับตุ๊กตาต่างๆเป็นพิเศษคือเขาเป็นผู้ชายนะแต่เขาเก็บตุ๊กตายัดนุ่นเก็บตัวละครฮีโร่แล้วก็ตั้งแต่เด็กละเวลาเห็นใครเอาของเล่นแบบตุ๊กตาอะไรมาสู้กันหรือเล่นแรงๆอะไรเงี้ยตัวเขาอะมักจะรู้สึกว่า ตุ๊กตามันจะเจ็บนะก็จะแอบไปขโมยบ้างไปเก็บมาบ้างแล้วก็เอามาดูแลมาอะไรอย่างดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเองก็อาจจะมีพลังนี้ก็ได้เพราะเขาค่อนข้างจะผูกพันกับตุ๊กตาประมาณหนึ่งทีนี้เขาเลยสอบถามยายเพิ่มยายหรือก็คือลูกของยายทวดนะว่าแล้วยายทวดไปได้พลังมาได้ไงพอจะมีเค้าโครงหรือความทรงจำอะไรบ้างไหมที่พอจะสืบในหัวตัวเองได้ว่ายายทวดไปเอาพลังมาจากไหนอะไรเงี้ยตัวคุณยายเล่าให้ฟังว่ายายทวดได้เคยไปฝึกตนในภูเขาลึกจนสามารถได้ยินเสียงของเทพผ่านทางปากตุ๊กตาได้ก็เลยคิดว่าจริงๆวิชาเนี่ยมันไม่ใช่วิชาแบบที่เกิดขึ้นทางสายเลือดแต่เกิดจากการฝึกฝนและหุ่นฟางตัวที่ว่าเขาก็เลยถามยายทวดว่าลักษณะหุ่นฟางเป็นยังไงตัวคุณยายก็เล่าให้ฟังว่าหุ่นฟางมันจะเป็นเหมือนเอาฟางมามัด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 กันให้ขนาดประมาณเด็กประถมแล้วก็เอาชุดกิโมโนมาสวมให้หุ่นฟางแล้วก็วางไว้บนหิ้งอย่างดีคือถ้าบ้านเราเหมือนตุ๊กตาลูกเทพที่ทำจากฟางอย่างนั้นนะคือทีนี้ตัวยายเขาเล่าต่อว่าเท่าที่เขาจำความได้นะยายทวดใช้วิธีให้วิญญาณเทพมาสถิตในตุ๊กตาและให้พูดผ่านตุ๊กตามาทางคุณยายทวดอีกทีหนึ่งนี่คือวิธีการที่คุณยายเขาเล่าให้ฟังว่าเท่าที่เขาจำความได้ประมาณนี้ทีเนี้ยคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นเขาก็เลยลงกันว่าชัดละไอ้หุ่นฟางนี่แหละเป็นคนฆ่าลุงแต่ยายทวดน่าจะโดนคุณลุงฆ่าจริงๆแล้วก็ยายทวดมีพลังไม่ใช่หุ่นฟางคือหุ่นฟางเป็นเหมือนตัวแค่สื่อเสริมพลังให้ยายทวดทีเนี้ยคอมเมนต์ก็ไปโฟกัสกันที่ว่ายังไงนะไอ้ตัวผู้เล่ามึงบอกมึงผูกพันกับตุ๊กตาเหรออย่าบอกนะมึงก็มีพลังนี้แบบทุกคนก็แบบว่าส่งไอ้หนุ่มนี่ไปฝึกในเขาเดี๋ยวนี้เลยมันจะได้มีพลังคุยกับตุ๊กตาอีกคนหนึ่งคอมเมนต์ก็ลั่นไปทางนี้กันอะไรจบครับประมาณนี้ประมาณนี้ มีอีกอันนึงมีอีกวิเคราะห์หนึ่งที่เขาคิดว่าหรือจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกนะว่ายายทวดเขารู้แล้วว่าเขาอ่ะจะเสียชีวิตใช่ปะเขาเลยทำการเอาตุ๊กตาฟางไปทำลายทิ้งก่อนหรือเอาไปซ่อนก่อนก่อนที่โดนลุงฆ่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ทำให้ลุงโกรธแค้นคุณยายทวดจนถึงขั้นลงมือฆ่าไปก็คือไม่สามารถเอาตุ๊กตาหุ่นฟางมาได้อะไรมาเนี่ยเป็นเรื่องแปลกๆจากทางญี่ปุ่นแล้วกัน